ต้องมาใหม่
เออได้กลับแล้วไม่กลับใช่ไหมไม่ได้กลับนะ เออเดี๋ยวเชื่อ
อะไร
จิต บอกด้วย
อะไร โอเคถ่ายละ ขอการชวนรีชอบเรียนแชร์นะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมโรบอกกับเพื่อนค่ะตอนนี้ก็อยู่กับ เฮ้ยทำไมโดนบังอ่ะ ออกมาที่ออกมาออกมาก่อน ออกมาออกมาเออนั่นแหละเนี่ยค่ะวันนี้ก็จะมาเล่นกับเพื่อนคนนี้นะคะหัวฟ้าๆนะคะเดี๋ยวไปกันดีกว่า พูดหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ไหน อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรออ๋อ
อยู่ด้านหลังอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
กดตรงเล่นดีมันเขียนเป็นส่วนที่หนึ่งอ่ะแล้วกดไป
ไป อะไรนะ
กดตรงเล่นอ่ะมันจะเขียนว่าส่วนที่หนึ่งอ่ะแล้วก็กดไปเลย
อ่ะฮะแล้วไงต่อ
เดี๋ยวมันก็วาร์ปมาแหละ
อ๋อจริงด้วยว่ะโหโคตรตึงเลยอ่ะโคตรตึงเลยอ่ะ เราขอแนะนำตัวกันนะทุกคนตอนนี้ก็เพื่อนเราชื่อว่าคิมนะทุกคนนะคะมาเล่นด้วยนะ เราหวังเล่นก็เล่นดินน้ำมันไปด้วยเลย มันเป็นแบบแนวอะไรก็ไม่รู้ รักษาทีเอ็มค่าเล่าเรียน
หรือว่าตอนจะเล่นคุณ
ฮะเคยเล่นเหรอ
อะไร
อะไรยับ อ่านไม่ออก
แมกกาซีน ไม่ใช่ดิ เลนเทิลอ๋อ
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ
เลนเทิล
ว้าว มันคืออะไร
ไฟฉายเลนเทิล เลนเทิลฟรี
ทำไมตอนนี้เราใช้ภาษาไทยเยอะเนี่ย
อ๋อต้องวิ่งไปแน่ๆเลยปิดภาพแป๊บแหลกเกิน
ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เรา เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรเปิดไฟฉายสิ
แป๊บนึงโอเคโอเค
อะไรอยู่ดีก็กรี๊ด
ไอ้ยังไม่ได้กรีดเลยใครกรีด
เกลียดวะ อ๋อทางนี้ทางนี้
โอเคโอเค
ไหนอะ
นี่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  ขึ้นขึ้น
แล้วทำไมไม่เข้าข้างโรงเรียนวะ
จะไปรู้เหรอ
เข้าปกติไม่ได้เหรอฉันอยู่ในขณะนี้
ว้ายแล้วมาถักทำไมอ่ะ เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย ว้าย
เดินตามทางไปก่อนมันอะไรอะแฉลงเก็บก่อน
เจอของด้วย เจอของด้วยว่ะ อันนี้อ่านว่าอะไร
อ่านสิ จักรยานเด็กเล่นใครเนี่ยเล่นหน่อยนะ ไปละ
หยิบฝูงชนแล้วให้เพื่อทำลายทางเข้าด้านหน้า โอเคเฮ้ยจักรยาน เฮ้ยอะไรมืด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  เปิดประตูอุ้ย
เข้ามาไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลมี
เฮ้ยประตูติดอะไรเนี่ย กรีเหรอฮัลโหลมีใครอยู่ในนี้ไหมเหมือนจะมีแหละล้างขนาดนี้
โอ้ย
นี่อะไรวะ อะไรวะน่ะ
ใครอ่ะ
ว้ามีเด็กผู้หญิงห้อยคอตายอยู่ตรงนี้ห้อยขาดิ
ไม่ใช่เอาไอ้คอละ
มาอ่านสิ
อ่านดิอ่านดิ
พื้นที่นี้ดูเหมือนว่ามี ไม่ใช่ดิพื้นที่นี้ดูเหมือนว่าเลิกอ่านไม่ทันละ
ใจที่รักฉันได้ออกจากกุญแจใจสำนักงานผู้ตรวจรู้สึกอิสระที่ได้จะเข้ามาสู่เวลาใดๆ
เชื่ออะไรว่าขาวๆเหรอ
ก็ถูกปลดล็อกหากคุณมีคำถามใดๆเพียงส่งอีเมลมาให้ฉันไม่
ไปลิ เฮ้ย
ทองคำไม่หมดหนี้ทองคำ
เดี๋ยวนั้น ตกใจตกใจตกใจไอ้คนที่เป็นห้อยอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> อ้าวแล้วหายไปไหนแล้วอ่ะ
หลังอยู่ด้านหลังไปซ้ายก่อน
ไหน อ๋อตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ปิดประตูสิ
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิด
มันเปิดไม่ได้
เปิดดิประตู อะไร อะไรอะไร เป็นไรไม่เห็นมีอะไรเลย เปิดได้เนี่ยไปไหน
อะไรเนี่ย ตกใจอะไรก่อน
ไข่แม่งชื่อว่าเดี๋ยวนี่ดีวะ
ว้า <laughs> อะไรเนี่ย
ไข่ชื่อว่านี่วะ
ตกใจอะไรก่อนไม่เห็นหน้าตกใจเลย
คุณเลยตามมาหน่อย
หนึ่งในลิฟต์ไม่ทำงานคือวิสันให้กุญแจนี้เข้าในลิฟต์เพื่อให้เราโอเคมันเป็นกุญแจลิฟต์จบเอ้าเราหาทางออกไม่เจอมองไม่เห็นไม่มีไฟ
ส่องไฟให้หน่อยจะไป
เฮ้ยไรครีมหายละ
ตับเถื่อน
เอ้ยเปล่า
ใช้ lantern สิไฟฉายมันไร้ประโยชน์ lantern มันสว่างกว่า
เอ้าเหรอ เออจริงด้วยว่ะ
มันกระจายพื้นที่ได้ไกล
มันสว่างแบบไกลดีอ่ะเออ อะไรเนี่ยมันเป็นกุญแจลิฟต์ไม่ใช่หรอปุ่มลิฟต์
นี่ไงเจอละ
อุ้ยมืด มืดตืด อุ้ยนี่ไงเข้าได้แล้วอุ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้ทางระบายอากาศเหมือนเนื่องจากเครียดได้ทำจะทำงาน
โอ้ช่องระบายอากาศเปิดอยู่
โอ้
โอ้แหลกอ่ะ
ปึ๊บอุ้ย นี่ไงเปิดได้แล้วทำไงต่อปึ๊บปึ๊บ วู้ขึ้นมาได้ละ
รอด้วยสิ
<laughs> ต่ออยู่
เดี๋ยวด้วย
<laughs> จะขึ้นมาได้ไหมเนี่ยโอเคขึ้นได้ละไป
เฮ้ยอย่ามาดูถูกนะเว้ยปีนบันไดเป็นนะ
อะไรนะระบายอะไรเป็นนะ
บอกว่าปีนบันไดเป็น
อ๋อ <laughs> ได้ยินว่าระบายเป็นนะ <laughs> อุ้ย ไม่เห็นน่ากลัวเลยอะ
แล้ว lantern มึงไม่เปิดวะเนี่ยโอ้ย lantern
เราต้องไปทางไหนเอาหายไอคลิปหายอ๋ออยู่นี่
ฮัลโหล บ้านใครไม่สะอาด
เฮ้ยเสียงผีป่ะเนี่ย เสียงเหมือนผีเดิน กลับมาทำไม รีบขึ้นรีบขึ้นดิโอ้
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ๊ยตก
คนอะไรปีนบันไดไม่เป็นวะเนี่ย
<laughs> ปีนเป็น ว้าย
อะไรกัน
จะได้ขึ้นไปเนี่ยวันเนี้ย
ปีนตรงๆดี
โอ๊ยแกอย่าบังดิรีบๆไป
พิการหรือไง
เป็นไฟโคตรเก๋เลยอะมองไม่เห็น
จริง
เฮ้ยเสียงผีปะเนี่ยเสียงเดิน เฮ้ยมันมาว่ะผีมา ผีมา ดัน
นั่น นี่
<laughs> บอกแล้วให้วิ่งไป
โอ้ยเล่นเล่นเถอะมึงเป็นผีหรือตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> ไปเถอะ
อย่าตื้อล่ะ
เราจะสู้ชีวิตเราเชื่อว่าเราต้องผ่านได้
ตัวเชี่ยตื่นหรือไงวะ
เราขอขึ้นก่อนได้ไหมเราขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ย
โอ้ปีนบันไดไม่เป็นไง
เป็นแต่ว่าแบบ
เดี๋ยว
ตูดแกมันผลักฉันตกอะ
เดี๋ยว มึงไฟฉายดีกว่าเยอะเลย
เราว่าตะเกียงอะ ไฟฉายมันรีแลกเกิน เฮ้ยเสียงผีป่ะเนี่ย ไม่ใช่อะไรเล่นแล้วก็ต้องฟังเสียงด้วย ว่าละเสียงใกล้ <laughs> เราวิ่งก่อนวิ่งไม่อยู่ละ
เลิกเล่นเถอะ ใครมึงสร้างวะเนี่ย
อุยเชื่อเรากลับมา <laughs> กลับมาทำไม โอ๊ยขึ้นไม่ได้อีกแล้วทำไมเวลาขึ้นทีหลังมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย มันเป็นการแกง
แล้วกันเลย
<laughs> ไปก่อนเลย ไปรีบไปอย่าอยู่ด้านหลังมันน่ากลัว
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
เออลืมเอาสกรูมาเจริญพรญาติโยม
เอา เจริญพร
ไปกลับไปเอา
จะกลับไปเอาอีกเหรอ เอา เร็วๆผีจะมา มืดอ่ะ
เฮ้ย
มืด
อะไรวะ
มืด มืด ที่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านหน้าเลย
อยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
อยู่ด้านหน้าเลยอ่ะ
อ้าว มาถูกไหมเนี่ย
ถูก
โอเค เมื่อกี้เกือบหลงทางแล้วดีนะเห็นชื่อจะได้ตามชื่อมา
ไม่ถูกได้ไหม เป็นไงถูกไหมล่ะ
โอ้ ถูกจริงถูกจริง
ถูกอ่ะ
โคตรถูกเลยอ่ะถูกยังไงวะ
ถูกอ่ะ ถูกเกิน เห็นแพง
ถูกเกินไปถูกเกินไปเรารับไม่ได้
ไอ้โจไอ้สัตว์ ติดทำแม่มึงเหรอ
อะไรอะ อะไรอ่ะข้อสังเกต อ่านไม่ออก
มันเนี้ย ความพยายามโคตรตึง
ไม่รู้จักหากคุณมีคำถามไว้โปรดดูที่ อะไรอะโปรคอฉุกเฉินเรานะโทรคอฉุกเฉินอุ้ยตกใจนึกว่าผีปะโถเอ้ย
ไปลงลงลงโดดมา
ไปไหนอะ
ด้านล่างไงไม่ไปไหนอะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอะ
ก็อยู่ด้านล่างสุดอะ
รอด้วยไม่เปิดประตูหน่อยหรอเผื่อแบบเปิดได้ไง
เปิดไม่ได้
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ไม่อาจด้านบนอาจจะเปิดได้เรายังไม่ได้ลอง นั่นเราบอกแล้วไป
โอ้ย
ไหนบอกเพลงมันปัญญาอ่อนไม่ใช่หรอเกมอ่ะบอกไม่ใช่หรอ
ปัญญาอ่อนเพราะมันไม่มีไฟนี่แหละ
<laughs> ว้าวอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้าคุณเจอ jump scare แน่นอนสักพัก
ยังสวัสดีได้อยู่หรอ เราเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้
เออเบอเบอ เบอ
นั่นมันตัวอะไรได้ของมาเฉย
เบอเบอเบอ เบอเบอ
แล้วเราได้กุญแจมา
กลับไปส
ไปไหินแล้วจะให้ไปไหนมองไม่เห็น
วิ่งดีลาลาลามาแล้วไม่เห็นก็ต้องเห็น
โอ้ยเมื่อกี้เราเหมือนเห็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เห็นคนเดียวเลยไปแล้วบ๊ายบาย
ผีตามมาแน่เลยว่ะ
เย้รอดแล้วแฟรี่แกต้องตายเอาไม่ตาย
ฉันยังไม่ตาย เราไล่เปิดตั้งแต่นั้น
เปิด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  เปิดชั้นหนึ่งก่อนแป๊บแป๊บแป๊บไปเปิดชั้นหนึ่ง
ไป อือหือ ใช่ด้วย
วิ่ งอะไรวะ
yes do มีเสียงเคาะประตูด้วย
ที่เร็วที่ไหน
ไปก่อนเลย
ขอมาเร็ว
เปิดดีเปิดไม่ได้
เฮ้ยประตูเน่าได้ไงอ่ะ มันเกมนี้สนุกเลย
เอาแล้วอุ้ยเปิดได้ด้วยเข้าก่อนเลย เฮ้ยห้องประตูเปิดอย่างช้าเฮ้ยอะไร
โอ้จ๋าฉันทิ้งคีย์การ์ดสำรองไว้ในห้องของฉันมันอยู่ในทางเดินลับคุณต้องเปิดเครื่องกำเนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใครอันนี้ผีเหรอ
ไฟฟ้าก่อนรู้สึกอิสระที่จะเดินเข้าไปและคว้ามันไหม
เอ้ยห้องนี้ก็มีเลือด
ใช่ไหมวะ ประตูสั่นเปิดไม่ได้เป็นไรอะ ส่องสิมีใครขี้เปล่า
<laughs> ไม่เคยขี้
ไม่มี
อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้อะไรโผล่
เฮ้ย
เมื่อกี้มีอะไรโผล่ตรงนี้
ใครเอาขี้มาแปะพื้นเนี่ย
มีขี้
ไปละ
ไปต่อเหอะอย่าอยู่เลย
เราต้องสำรวจทุกห้องที่มันจะเปิดได้
ใช่แล้วอู้เสียงอะไรเดี๋ยวตรงนั้นมีแดงๆ ตรงนั้นมีแดงๆเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจับสแกร์อะไรแดงๆตรงนั้นด้วยแหละ เสียงอะไรอ่ะ
อะไรนะเสียงมันมาจากไหน
เฮ้ยทำไมด้านหลังมืดขึ้นด้านหลังมันมืดขึ้นไป
โอเคกูรู้เลยมันคืออะไรกลับก่อนนะไปทำใจแป๊บ
อะไรอะไรอะไร มันคืออะไรเราไม่เห็น ไปดูใหม่ดิ
โอ๊ยมันไม่เปิดอีก
ไปดูใหม่
มันคืออะไรรู้เลยรู้เลยมันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือผีนี่ไง
อ้าวเหรอ
อ่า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 
เดี๋ยว <laughs> ใจเย็น เดี๋ยวใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็น โอ้โหเห็นเลย
มันแบบเป็นเขาวงกตอะ
ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
แล้ว เป็นไงโคตรตึงคนอย่างผม
เดี๋ยวตึงอะไรก่อน
อ้าวเป็นคนหาทางค่ะครับงั้นคุณหาทางเองเลย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยละ
<laughs> ตรงนี้ต้องเปิดได้ใช่ไหม อุ้ย กลับมาแล้วมันบอกกลับมาแล้วอะ <laughs> บอกกลับมาแล้ว ไปเลยจ้ะไปเลย เดี๋ยวจะบอกว่าเธอตึงจริงตึงตึงมากตึงเหมือนนางยาง
กลับมาทำไม
ไม่เห็นมีอะไรเลย่อะ
กูไม ต้องการมึง
ไปไปต่อไปต่อเราจะไม่อยู่ให้ผีวาร์ปมาหา
ไอ้พี่
เราจะไม่อยู่ให้ผีวาร์ปมาหา
ไม่มา
เรารีบวิ่ง
อีแก่ น้อย ประตูนี้ต้องการพลังเย็ดตูด ใคร
โอ้
รอกูตรงนั้น
<laughs>
มึงอ๋อไอ้เหี้ยแบบ
ไปอุ้ยอะไรแดงๆอ๋อ
ใคร รอ มันคือประตู
ทางออกทางออกออกได้ไหมไม่ได้ด้วย อุ้ยตรงนี้มีเลือด
ตอนแรกนึกว่ามีคนยืนรอ
เมื่อกี้แบบ epic อะ epic สุดขั้นสุดยอดเมื่อกี้มีรถเข็นบินมาหาเธอด้วยอู้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้จ้าอย่าไปไหนจ้า อุ้ยเสียง
เฮีย
ตกใจนึกว่าเสียงผี ไออุ้ย
แอบก่อนแอบก่อนจะละ
มันแอบได้ด้วยเหรอโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ผีจ๋าอยู่ไหนจ๊ะน้องสาว บอกพี่สิจ๊ะ
เหมือนเราได้กุญแจห้อง อะไรไฟเนี่ยแหละเออ
ไฟฟ้าไงถามแปลก
เอาเหรอ เราอ่านไม่ออก
นี่ไงกลับมาแล้ว
เราวนกลับมาทำไมอ่ะ
กลับมาทำไมวะ
ผีมา
นี่ไง
เมื่อกี้เลย เปิดประตูห้องแอบทิ้งไว้ก่อนเพราะฉันกลัว นี่สินะห้องที่เราต้องมาเปิด
นี่ไงห้องไฟเปิด
แล้วกำลังเปิด เปิดแล้ว ทำไงต่ออ่ะ
เปิดไฟเปิดไฟ้
อู เสียงดังใช้ได้ เฮ้ยเจออะไร
ก็ของ
เฮ้ย เกือบละเกือบ
เดี๋ยว
เกือบละ
มันมา รอมันไปไกลๆก่อนไป อุ้ย
วิ่งเหมือนแบบเดอะแฟลช
สัตว์
มาแล้ว เอาปิดประตูเฉย สีไปยังถ้าไปแล้วเดินออก
ไปละ
นี่ไงห้องที่เธอตาย
เออลืมอ่านไปเลยคุณไม่ต้องไปคุณไม่ต้องไปเธออยู่ที่นี่ คุณแม่ต้องไป
ไปกันต่อฉันไปละ
คุณแม่ต้องไป
บอกคุณ
มันบอกคุณไม่ต้องไปจะไปทำไมอ่ะโอ้เรานี่ก็ฉลาดนะ
ก็ไปต่อดีเราต่อต้านนะเออ
ไป เดินไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันคุ้นๆ
โดนเอาผิดแน่
เราตรงไปบ้างดีกว่า
ก็จะรู้เลยการโดนเบียดมันเป็นยังไง อืมชอบเบียดเหรอ อืมเฮ้ยชอบเบียดเหรอ
อย่า
โอ้กลับมาห้องเดิมอีกโอ้ไม่ใช่ดิ จะกลับมาทำไมห้องน้ำเดิมเนี่ยโอ้โหอย่างนี้
เราไปดูหรอ
เอาหายไปไหนไม่ไปละอยู่นี่แหละ
อยู่ไหนอะอยู่ห้องน้ำหรอ
ห้องน้ำอ่ะ
อ๋อปะ กลับ
เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยกระดอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเห็นอ้าวหวัดดี
อ้าว โอ้ถ้าไม่เจอแต่ว่าไม่แยกกันไปอ่ะมันจะได้จบไวๆหน่อย
อู้ผีมา
ใช่ แยก
ผีมาจริงด้วยว่ะ ผีมาของจริง
ไปแล้ว
นั่นไงมันเปิดได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะวิญญาณใคร
มาเก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวใจเย็น
อะไร
อะไร
คีย์การ์ด
เธอนี่หละ
รู้แล้วกลับสีรอเลยล่ะวิ่งกลับไปเลย
ไปสำรวจห้องอื่นด้วยไหมไปสำรวจห้องอื่นด้วยไหม
เราไม่ต้องกลับมาอีกแล้ว
ไม่สำรวจห้องอื่นเนาะ
ใครจะสำรวจก็สำรวจแต่เราไม่สำรวจแน่นอน
เผื่อมีของไงเราจะได้ไม่ต้องมาใหม่
เออได้กลับแล้วไม่กลับใช่ไหมไม่ได้กลับนะ ว้าเจ้าเชี่ย
อะไร ต้องมาใหม่
เออได้กลับแล้วไม่กลับใช่ไหมไม่ได้กลับนะ ว้าเจ้าเชี่ย นี่มาติดวะ
เกมอะเกมแบบเกมดี
ติดด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็จบเลย
เกมดี อะไรอ่ะอุ้ยตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้
อะไรอ่ะ เก้าอี้กุญแจ
เฮ้ยรอเราด้วยดี
ตรงนี้ตรงไหนเปิดได้อะ
ไปทางไหนอ่ะจะไปทางไหนอ่ะ
ขับทางเดิมสี่ล้อเลยล่ะ
โอเค อันนี้แน่ใจเหรอว่าทางเดิม เมื่อกี้แบบ มาปุ๊บแบบ epic มาก เฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เบอร์ดี้ เปิด
ผีมาไหม
ไปกูจะกลับ กูจะกลับ
เอ้ยเดี๋ยว
เป็นอะไรอยู่ดีมาแวกอะไรเนี่ย อะไรอยู่ก่อนอยู่ดีมาแวกเฉย แวกใส่หู
อุ้ย อ้าว อุ้ยผีเดินตามมา
มีทีเดียว
ตาย
เจอวิชาลับกูกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวใจเย็น อ้าว ไปเลย
เฮ้ยไปไม่ได้แล้วเกมดี
วิชาลับ รีบไปรีบไปรีบไป
วิ่ง วิ่ง
เราเปิดทางนี้
ออก ทางออกสิ
เจอโน้ตด้วยว่ะอ่านไหมอ่านโน้ต
กูจะออกกูไม่เข้า
ไม่ไปทางโน้นหรอ
เย้ กูออกมาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร เปิดไม่ได้ว่ะตรงนี้อะไร อ่านดิ เฮ้ยเป็นสีแดงด้วยว่ะถ้าคุณกำลังอ่านนี่อยู่ช่วยขอมีอะไร
พวกคุณ นี่พวกคุณมีอะไรบ้างข้างเธอถูกฆ่าตายหมดทุกตัววิ่งหนีออกจากที่นี่หากคุณ
บ้าง วิ่งหนีออกจากที่นี่หากคุณทำได้ โอเค
กำลังอยากที่นี่
เดี๋ยวนี่มันที่ไหน
ก็ด้านนอกไง
อ๋อ อ๋อด้านนอกที่ว่ามืดมาก
ใครจะอยู่ก็อยู่แต่กูไม่อยู่แล้วปีนกำแพงออกรั้วไปสิไม่อยู่แล้วมาเจออะไรเนี่ยโอ้โหเจริญพร
ว้าว อ้าว โอ้โห
อยู่ที่นี่ตรง แยกทางกันไปแล้วนะไอ้ลี่มึงไปเอาทางซ้าย
ไม่ไม่ไม่เราจะตามเธอเรารับไม่ได้
แป๊บนึง
ตรง
ขึ้น ขวา
ตรงขวา
ขึ้น
ขึ้นซ้ายแล้วก็บน
ขวา ขึ้นขวาลงซ้ายลง
ให้สุดอ่ะ
โทษไฟฉายมึงเป็นไฟฉายหรือไฟกระจอกวะเนี่ย
ไป มันไม่ให้เราไป
ปิดอย่าเข้าไปปิดอย่าเข้า
เออเข้าได้ว่ะเอ้ยมาทางนี้เข้าได้มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยไอ้นี่มึงฟังกูก่อน
มาทางนี้ มาทางนี
ไอ้แฟรี่
้ มานี่ ไปไหน
อะไรก็มาดูเขาวงกตคนนึงดีให้อีกคนไปเอาอ่ะโอ้นี่ก็โง่แท้เนาะ
โอ้ มันต้องออกพร้อมกัน
ข้อความสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ป่วยได้หนีเข้าวงกตแล้วมีกำหนดไฟฟ้าแตกต่างกันที่ต้องปิด เข้าใจอ่ะแต่มึงไม่เข้าใจเอลี่
<laughs>
ขึ้น ซ้าย ซ้าย ตรง
เราต้องทำอะไรอ่ะ
ซ้าย ตรง ไปละ
เราขอตามได้ไหมอ่ะ
รู้ละ
<laughs> เราขอตามได้ไหม
ตรง
เฮ้ยงั้นเราแยกก็ได้เออ
ตรงขึ้น
แล้วเราต้องทำอะไรเนี่ย
ซ้าย
เรางงไปหมดเลยเราเดินมั่วละ
ขึ้น ซ้าย
เรารู้สึกว่าเราเดินมั่ว
ตรง
เพราะ
เดินหมวกเหมือนกันแหละไม่ต้องห่วง
เราไม่ได้จำอะไรเลยเราเอาอะ
ตรง มีปีกด้วยว่ะโคตรตึง
เฮ้ยตรงนี้เราเจอแล้วเราเจอแล้วเดินมาแบบมั่วๆก็ตึงได้ครับพี่น้อง
ดีมากไอ้ลี่มึงเปิดแวนหนึ่งละ
ใช่ฉันดีมาก
มึงอยู่ที่นั่นไว้มึงอยู่ที่นั่นไป
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะลืมพายอีกละ What the fuck
เดินมั่วๆไปเดี๋ยวก็ถึง ออกเอ้ยไม่ได้เจอเราเจอปุ่มแล้วปึ้งอีกอันหนึ่งเยี่ยม
แล้วมึงเนี่ยรีบยังไม่เจอสักกันเลย
เราได้แล้วอ่ะสอง
มาหากูก่อนได้ไหมกูจะหาทางออกไม่เจอ
โอเคได้เราตาย โอเค
จำไว้เราต้องตรง ซ้าย ตรงขวา ตรง ขวาตรงยาวไปถึงสุดกำแพงแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาบล็อกหนึ่งแล้วก็ตรง
จะบอกว่าเราไม่ได้จำอะไรสักอย่างเลยเราตามเธออย่างเดียวแล้วกัน
โอเค ตรง
สำรวจเขาวงกต สำรวจทำไมตอนเนี้ย
ซ้าย
ไป
ขวา เอาละกัน ตรง ตรง ซ้าย ตรงขวา
โอ้โห
ตรง ตรง ขวา ตรง ตรง ตรงตรง
จะให้เราจดให้ไหมจะให้เราจดให้ไหมเราจดได้นะตอนเนี้ย
ได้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 
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอเตรียมปากกาก่อน
โอ้ช้าไหวลิเดี๋ยวก็จดเองไป
โอเคมาละพูดมาเลย
ตรงหนึ่งตรง
เดี๋ยว
ฟังนะ
ตรง
ตรง
แล้วไงต่อ
แล้วก็ตรง
อ่าฮะ
แล้วก็ซ้าย
อ่าฮะ
แล้วก็ตรง
อ่า
ขวา
แป๊บนึงแป๊บนึง ขวา เดี๋ยวชิบ ขวาโอเค
ตรงตรง
ตรงตรง
ขวา ขวา
ขวาสองรอบ
ใช่
ต่อ
ตรง
อ่าฮะ
ตรง
อ่าฮะ
ตรง
อ่า
ซ้าย
อ่าฮะ
ตรงแป๊บนึงนะ เออ ถูกแล้วซ้าย ตรงแล้วใช่ไหม
อ่า
ซ้าย
ซ้ายสองรอบอ่ะ
ซ้ายรอบเดียว
โอเค
แล้วก็ตรงแค่นั้นแหละ
โอเค จดเรียบร้อย แป๊บนึงเก็บของ เรียบร้อย
คือมันจะมีสี่เหลี่ยมใช่ไหม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ ก็จะพูดตรงๆไปเลย มันจะได้ง่ายดี
ตรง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  โอเค รู้ทางแล้วปะ
มา
ไปเลย
บอกมา
ตรงสองรอบ
ตรง ตรง แล้วก็ตรง แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ซ้าย
ซ้าย
เราพยายามเอ้ยเจอทางออกแล้วเราเจอทางออกแล้วเราเจอทางออกแล้วเย้เย้เย้ว้ายผี
โอ้ผีมึงล็อกตูด
ว้าวเราผ่านแล้วนะเรารอเธออยู่
ก็จบมาเป็นแล้วเนี่ย เอ้า ง่ายจังวะเดินตรงมาก็จบละ
อ้าวจบแล้วเหรอ ส่วนที่หนึ่ง
เย้จบแล้วแล้วมันไม่วาร์ปกลับให้เหมือนเดิมมิมิกเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออ
นี่ไง
เย้
ที่ผม
โอเคก็ต้องขอไปแน่
ที่ โคตรเลย
อย่าลืมไลค์กด subscribe อย่าลืมกดไม่พลาดคลิปนะคะทุกคนโอเคบ๊ายบาย
ทำทางแบบโคตรเท่